เพลงนี้เพลงของไดอาน่านะเนี่ย มีหมวกแบบใหม่ทุก มีหมวกแบบใหม่กันหมดทุกคนเลย อย่าเทนะค่อยๆล้วง
ใส่หมวกให้จันให้จันเอ๋ยเดี๋ย
เนี่ย
พี่บินใส่หมวกให้จันเอ๋ยเดี๋ยเอ้ย
กำลังจะบินเลยอ่ะ
เอ้ยกัดแล้ววะจิกหัวด้วย
มีหัวเจ็กเนี่ย
เอ่อมาพี่บินกับพี่อันนี้ให้พี่คอยแจกให้ดีกว่า
โอ้โห
อืม
มันกัดหมวกกูด้วยว่า
กัดอะ
กาด
โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวังอ่ะอยู่เฉยอยู่เฉยมันไม่เป็นไร
เออ
มันไม่ทำลูกอ่ะเคนเทเทเทเลาะน้ำไปก่อน
จันเอ๋ยจันจ้าดูหัวแม่ดิ เอ๊ะ
มันจะกินนะเนี่ย
ทำไงอะ
โอ้โห
เจ็บ โอ้โห เจ็บ โอ้โห
ระวังระวังระวังเดี๋ยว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 มันตอมเดี๋ยวมันตอม
ต้องเต้นไว้
อ่ะโรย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 พื้นโรยโรยพื้นมาก่อนโรยพื้นมาก่อน
ลอยลอยพื้น
โอ้โหเจ็บ
โรยพื้นโรยพื้น
มาก่อนเออมาก่อน
ไปทางนู้นไปทางนู้นไล่มันไปทางนู้น
มามานิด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 เดียวพอเออ
อ่ะขอหน่อยขอหน่อยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าโปรยโปรยให้น้องโปรยโปรยให้น้อง
โปรยโปรย
เฮ้ยจะเฮ้ย อยู่บนเกาหัวแล้วเฮ้ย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 เจ้าหัว
เขาบอกข้าวมือไปโดนตัวมันจะกัด
อ๋อเหรอ
อย่ามือไปโดน
อ่าอ่าอ่าให้ให้นกให้นกไม่มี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 เอออย่าไปให้อย่างนั้นสิลูกไม่เอาไม่เอาลูกเอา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 เต็มตัว
ให้เต้นไว้เต้นไว้
อ๋อ
ไปหมดแล้วเอา
ไอโยมันโทรหาบินตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
อย่ากัดสิ
มันอยู่สวนนกกำลังจะกลับแล้ว
นี่ อย่าเทเทใส่มือเทใส่มือเทใส่มือ
ห้ามห้ามไปโดนตัวมันนะมันกัดนะ
เนี่ยเต็มหัวไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาออกยังไง
อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกแล้ว
เสือเสือ
เต้นไว้เต้นไว้
มันเจ็บใช่ไหมลูก โอเค ไปไปไป
ลุงดูลุงทองนี่
ดูลงทองเลย
เต็มไปหมดแล้ว
เนี่ยอืม
ไปไปพาหลานออกทองก่อนมาเร็ว
อืม